Gossip Star บันเทิงวันนี้นะคะ เริ่มต้นกันด้วยข่าวของคนบันเทิงที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ค่ะ ล่าสุดทางต้นสังกัดของคุณพริกขิงสุรีย์ญะเรศได้ออกมาประกาศว่าเธอติดเชื้อโควิด สิบเก้า ค่ะ ทำเอาแฟนๆ ต่างพากันไปให้กำลังใจนักแสดงสาวพริกขิงสุรีย์ญะเรศนะคะ หลังจากที่ทางต้นสังกัดของเธอได้ออกมาเปิดเผยว่าพริกขิงได้เข้ารับการตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า ในวันที่ สิบสาม กันยายนที่ผ่านมา และเมื่อวาน สิบสี่ กันยายน ทางโรงพยาบาลได้แจ้งผลตรวจว่าพบเชื้อโควิดค่ะ ซึ่งตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา สิบสี่ วัน พริกขิงอาศัยอยู่ที่บ้านตลอด ไม่ได้เดินทางออกไปไหนนะคะ ก็คาดว่าน่าจะเป็นการติดเชื้อมาจากคนในบ้าน และในขณะนี้ยังไม่มีอาการผิดปกติใดๆค่ะ แล้วก็ได้ปฏิบัติตามมาตรการ Home Isolation ตามคำสั่งของแพทย์นะคะ นอกจากนี้นักแสดงสาวก็ยังได้แจ้งผู้ที่ใกล้ชิดและมีความเสี่ยงให้ได้รับทราบแล้ว โดยงานทั้งหมดจะถูกเลื่อนออกไปจนกว่าจะรักษาตัวหายดีค่ะ ส่งกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอให้หายเร็วๆนะคะ คุณผู้ชมเองก็เช่นกันนะคะ อย่าลืมดูแลป้องกันตัวเองดีๆ ไม่ประมาทการ์ดอย่าตกด้วยนะคะ